ฟุตบอลรีโว่ไทยลีกนะครับออกสตาร์ทเลกที่สองในวันนี้ครับเริ่มต้นครึ่งฤดูกาลหลังลุ้นกันว่าใครจะเป็นแชมป์ใครจะอยู่รอดใครจะตกชั้นนะครับออกสตาร์ทกันวันนี้หนึ่งคู่คู่ Friday Night ครับหนึ่งทุ่มตรงหนองบัวพิชยะจะพบกับ พี ที ประจวบนะครับสถานการณ์ของทั้งสองทีมก็ถือว่าแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยทีเดียวครับหนองบัวอยู่ในอันดับที่สิบสามนะครับมีแต้มห่างจากโซนตกชั้นเพียงแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้นเองก็ปีนี้พวกเขาต้องลุ้นหนีตกชั้นอีกแล้วนะครับผลงานสามเกมหลังก็แพ้รวดไปเลยในลีกก่อนที่จะปิดเลกก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับขณะที่ พี ที ประจวบนะครับพวกเขาอยู่ในอันดับที่ห้ากลางตารางบนต้องบอกว่าบนนะไม่ใช่กลางนะบนตารางคะแนนนะครับตอนนี้เนี่ยพวกเขามีอยู่ ยี่สิบสี่คะแนนเป็นผลงานที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ช่วงหลังๆนะแพ้ยากมากวันนี้มาเจอกันถือว่าน่าดูนะครับหนองบัวพิชยะก็มีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นประมาณหนึ่งนะครับชาเดลคัสปิตาโนไม่ได้ไปต่อนะครับก็มีกองหน้าจากลำปางนะครับจูดิวานฟอร์ดาซินวาเนี่ยเข้ามาเสริมทัพแล้วก็มีนักเตะอย่าง ไซแมนลิงโบเข้ามาเสริมด้วยในแนวรับนะครับซึ่งก็ต้องดูว่าจะเบียดลงได้เลยหรือเปล่าเพราะว่านักเตะเก่าก็อย่างจอร์จเฟลิเป้เปาโลคอลาโดนะครับอัปโปอิซ่านะครับพวกนี้ก็ยังอยู่กันครบตัวต่างชาตินะครับส่วนตัวไทยก็เป็นพวกจักรวุฒิสงมาวุฒิชัยมาลมเนี่ยอยู่กันครบวันนี้อยู่ที่ว่าจะจัดตัวยังไงเท่านั้นเองนะครับขณะที่ พี ที ประจวบนะครับฟอร์มก็ค่อนข้างดีนะครับเรื่องการเสริมตัวผู้เล่นนี่ก็ถือว่าปล่อยนักเตะเข้าปล่อยนักเตะออกเยอะพอสมควรตัวต่างชาติอย่างบาลอสทาเรลลี่อย่างวันเดอร์หลุยย้ายไปแล้วนะครับเขาก็ได้นักเตะใหม่เข้ามานะครับเป็น นักเตะไทยอย่างยศกรบุรพานะครับมีศิวกรเตียตระกูลนะครับมีกองหน้าชาวอุซเบย์ใช่ไหมอาเดียาฟิลิโปวิชนะครับมีเจสเปอร์นิวโฮมกองหลังโควต้าอาเซียนที่เคยเล่นกับเมืองทองเนี่ยเข้ามาเสริมทัพนะฮะเขาเรียกว่าโค้ชเตี้ยก็มีการปรับจูน ทีมประมาณหนึ่งเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เนี่ยผมว่าเจอกันน่าจะสนุกนะครับเลกแรกเนี่ยประจวบถล่มมารู้สึกจะ สี่ศูนย์ นะครับแต่ว่ามาเจอกันที่บ้านหนองบัวเนี่ยมองว่าไม่ง่ายแน่ๆนะครับประจวบเองก็เป็นทีมที่เล่นนอกบ้านแบบไม่ค่อยที่จะไว้เนื้อเชื่อใจได้บทจะดีก็ดีบทจะไม่ดีก็ไม่ค่อยดีซึ่งส่วนใหญ่เกมเยือนจะไม่ดีนะครับขณะที่หนองบัวเล่นในบ้านก็ยังถือว่าพอวางใจได้ประมาณหนึ่งเพราะฉะนั้นผมมองว่าวันนี้หนองบัวเล่นในบ้านไม่แพ้ครับอย่างต่ำคือเสมอนะครับคิดว่าโอกาสเสมอกันมีสูงมากนะครับโอกาสเสมอเนี่ยน่าจะ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าจะมีผู้ชนะเนี่ยมองไปที่หนองบัวพิชยะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มองว่าเจ้าบ้านดูดีกว่าผู้มาเยือนนิดหน่อยแต่โอกาสชนะคงไม่ง่ายนะครับก็รอลุ้นแล้วกันนะครับวันนี้นะครับหนึ่งทุ่มตรงนะครับมองไปที่หนองบัวลุ้นเจ้าเป็นอย่างต่ำที่เหลือก็ลุ้นเอาว่าจะเจี๊ยะได้หรือเปล่าครับ